ทุกคนเมียไม่อยู่บ้านทำอะไรอีกแล้วเนี่ย
ทำรอลานจอดรถรอลานรัวลาน
ลานจอดรถแล้วทำไมต้องใส่ headphone เนี่ยเดี๋ยวเฮ้ยมีขนตาด้วยอะ เดี๋ยวเอาเอฟเฟกต์ออกกันนะพี่บูมสั่งอะไรมาอีกแล้วเนี่ย
ยางมะตอยไง
แล้วเอามาเทพื้นแบบนี้ได้เลยเหรอ
รอบที่แล้วก็ทำ slope หน้าบ้านให้ดูแล้วไง รอบนี้ก็เลยเอามาเทที่พื้นดินเลย
แล้วก่อนเทที่พื้นดินต้องทำอะไรบ้างคะพี่บูม
พื้นดินมันเป็นฝุ่นใช่ไหมก็ต้องใช้น้ำยางมะตอยผสมน้ำราดพื้นไปก่อน ราดเสร็จแล้วพื้นที่เป็นทรายเนี่ยก็จะเป็นพื้นเหนียวๆแบบนี้ยางมะตอยก็จะติดดีแล้วก็ไม่เป็นฝุ่น
มะตอยที่พี่บูมเลือกใช้ในวันนี้เป็นยางมะตอยสำเร็จรูปจากพัฒนาพรีมิก
ตัวนี้ดีมากเลยน้ำยางก็เยอะนะ หินก็เม็ดเล็กทำให้เราอัดง่าย ใช้งานก็ง่ายแค่เกลี่ยไปตามพื้นที่ที่เราต้องการ เทเสร็จแล้วก็ตบได้เลย
ตบแบบนั้นเมื่อไหร่จะเสร็จนะพี่บูม
ตบแบบนี้ดีกว่าเนาะ
แล้วดูดิเดินกลับเข้าบ้านแป๊บเดียวเดินออกมานึกว่าอยู่ประเทศญี่ปุ่น
อะโน โนอะไรดูดิ
แค่ยางมะตอยแค่นี้ทำไมต้องหัวโนด้วยเนี่ยอ่ะใครอยากเทพื้นปรับพื้นด้วยยางมะตอยลองไปหามาใช้กันดูนะ